ก่อนจากจบการคลิปรีวิวที่ทำไปจะเป็นคลิปสุดจะเป็นคลิปสุดจะเป็นคลิป REVIEW COLLECTION สุดท้ายแล้วนะครับ จึงจะ วันนี้ผมเหนื่อยมากพอดีเลยนะครับ ที่ผมการทำคลิป REVIEW COLLECTION ไป ตั้งเจ็ดคลิปเลยครับ วันนี้ผมเหนื่อยมาก ถ้าครั้งหน้าจะไม่มีพลาด วันนี้ ผมไม่มีเวลามาทำคลิปอีกต่อไปแล้วนะครับ อันนี้ทำคลิป REVIEW COLLECTION อีกต่อไปแล้วครับ ถ้าจะได้ วันนี้ผมเหนื่อยมากจริงๆ ถ้าไม่พลาดนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในช่อง Juno On PlengThai ครับ เพื่อคลิปต่อไป จะได้มีโอกาส จะทำคลิปใหม่ๆ อีกต่อไปได้เช่นกันครับ วันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ